ศึกครั้งนี้เป็นการจุดชนวนการสงคราม ซึ่งว่างเว้นไปนานหลายศตวรรษระหว่างทั้งสองรัฐขึ้นอีกครั้ง ขุนรองปลัดชูจริงๆแล้ว น่าจะไม่ใช่คนวิเศษชัยชาญอย่างที่หลายคนเชื่อกัน แต่ควรจะเป็นคนกุยบุรีที่มีศักดิ์เป็นถึงเจ้าเมืองมากกว่า เช่นเดียวกับฉบับพระพันรัตน์ที่บอกว่าทัพของพระยาพิชัยสงคราม นามชื่อปลัดชู ได้ไปตั้งทัพรอฝ่ายพม่าที่จะยกมาทางมะริดอยู่ก่อนแล้ว ไม่ได้มาเกณฑ์ชาวบ้านวิเศษชัยชาญไปร่วมทัพของพระยารัตนาธิเบศรเหมือนอย่างที่ฉบับพระราชหัตถเลขาระบุไว้ และจากเจ้าเมืองกุยบุรีกลายมาเป็นขุนรองปลัดชูได้อย่างไร สวัสดีครับ พบกับเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืมบายลุงตุ้มกันอีกครั้ง สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 26 ขอนำเสนอทุกท่านในเรื่อง ขุนรองปลัดชูอยู่ไหนแน่ ซึ่งเรื่องราวของขุนรองปลัดชูและนักรบนิรนามทั้ง 400 คน เชื่อว่าหลายคนคงจะได้เคยชมภาพยนตร์หรือได้รับทราบเรื่องราวต่างๆของท่านเหล่านี้มาบ้างแล้ว แต่จากการศึกษาเอกสารทางประวัติศาสตร์ทำให้เราได้พบหลักฐานต่างๆ เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นกว่าที่เราได้เคยรับรู้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นตามลุงตุ้มมาเลยครับ ย้อนหลังกลับไปในเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2302 เมื่อทหารพม่า 40,000 นาย ภายใต้การนำของพระเจ้าอลองพญาและมังระราชบุตร ซึ่งภายหลังได้ขึ้นครองราชย์ทรงพระนามว่าพระเจ้ามังระ ยกพลรุกรานลงมาตามชายฝั่งตะนาวศรี สงครามในครั้งนี้หรือที่เรียกว่าศึกอลองพญา เป็นชื่อเรียกความขัดแย้งทางทหารครั้งแรกระหว่างอาณาจักรคองบองแห่งพม่า กับอาณาจักรอยุธยาสมัยราชวงศ์บ้านพลูหลวง ศึกครั้งนี้เป็นการจุดชนวนการสงคราม ซึ่งว่างเว้นไปนานหลายศตวรรษระหว่างทั้งสองรัฐขึ้นอีกครั้ง ราชวงศ์คองบองที่เพิ่งจะสถาปนาขึ้นใหม่ ต้องการจะแผ่ขยายอำนาจเข้าควบคุมชายฝั่งตะนาวศรีตอนบน ซึ่งปัจจุบันคือรัฐมอญ แต่ขณะนั้นอยุธยาได้ให้การสนับสนุนแก่กบฏชาวมอญและจัดวางกำลังพลของอยุธยาไว้ ฝ่ายอยุธยาปฏิเสธข้อเรียกร้องของพม่าที่ให้ส่งตัวผู้นำกบฏมอญ นอกจากนั้นพระเจ้าอลองพญาต้องการมีอำนาจเด็ดขาดเหนือลุ่มน้ำอิราวดี และต้องการตอบโต้อิทธิพลทางการค้าของอยุธยาที่มีต่อมะริดและตะนาวศรี ซึ่งเป็นเมืองท่าที่สำคัญ อีกทั้งหากยึดกรุงศรีอยุธยาได้ ยังเสมือนการประกาศความเป็นจักรพรรดิราช ที่เทียบได้กับเมื่อครั้งพระเจ้าบุเรงนองเคยแสดงแสนยานุภาพเอาไว้ แผนยุทธการของพระเจ้าอลองพญาคือเคลื่อนทัพหลบหลีกพื้นที่ที่มีการป้องกันอย่างแข็งแรงของอยุธยาตามเส้นทางที่สั้นและเข้าถึงโดยตรงมากกว่า กองทัพพม่าพิชิตการป้องกันของอยุธยาที่ค่อนข้างเบาบางตามแนวชายฝั่ง ข้ามเทือกเขาตะนาวศรีไปจนถึงอ่าวไทยจากนั้นวกขึ้นเหนือไปยังกรุงศรีอยุธยา ฝ่ายอยุธยารู้สึกประหลาดใจกับการเดินทัพดังกล่าวโดยรีบจัดทัพมาเผชิญกับพม่าทางด้านใต้ของกรุง และจัดตั้งการป้องกันระหว่างทางมุ่งสู่กรุงศรีอยุธยา ทางด้านกรุงศรีอยุธยา ขณะนั้นเป็นแผ่นดินในรัชกาลของสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์หรือพระเจ้าเอกทัต ข้อมูลท้องถิ่นอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองกล่าวไว้ว่า เวลานั้นนายชูซึ่งเป็นครูดาบอาถมาศ ผู้มีฝีมือในเขตเมืองวิเศษชัยชาญ มีลูกศิษย์จำนวนมากและเป็นที่เคารพนับถือโดยทั่วไป นายชูได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกรมการเมืองวิเศษชัยชาญ ตำแหน่งปลัดเมือง ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ชาวบ้านจึงเรียกชื่อคนผู้นี้โดยทั่วไปว่าขุนรองปลัดชู ขุนรองปลัดชูได้รวบรวมไพร่พลเข้าเป็นกองอาสาสมัคร 400 คน สังกัดกองอาถมาศ เพื่อเข้าร่วมทัพกรุงศรีอยุธยาต่อต้านการบุกของกองทัพพม่าในสงครามพระเจ้าอลองพญา โดยนำกำลังของตนเข้าสมทบกับกองทัพของพระยารัตนาธิเบศรซึ่งได้รับมอบหมายให้ไปตั้งทัพสกัดทัพพม่าอันยกมาทางเมืองมาริดและตะนาวศรี หลังจากทัพพม่าตีทัพของพระยายมราชที่แก่งตุ่มแขวงเมืองตะนาวศรีแตกแล้ว ทัพดังกล่าวจึงเดินทางข้ามด่านสิงขรมุ่งสู่เมืองกุยบุรีเพื่อใช้เส้นทางเลียบชายฝั่งทะเลเข้าสู่กรุงศรีอยุธยา พระยารัตนาธิเบศรซึ่งรั้งทัพอยู่ที่กุยบุรีจึงส่งกองอาถมาศของขุนรองปลัดชูให้มาสกัดทัพอยู่ที่อ่าวว่าขาว ปัจจุบันอยู่ในเขตตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กองอาถมาศของขุนรองปลัดชูได้ปะทะกับกองทัพพม่าซึ่งมีกำลังราว 8,000 คน ตั้งแต่เช้าจรดเที่ยงก็ยังไม่แพ้ชนะ แต่ด้วยจำนวนที่น้อยกว่าและไม่ได้รับกำลังเสริมจากทัพของพระยารัตนาธิเบศร กองอาถมาศจึงตกอยู่ในสภาพเสียเปรียบเพราะอ่อนล้า และถูกฝ่ายตรงข้ามไล่ต้อนลงทะเลฆ่าฟันจนเสียชีวิตทั้งหมด พระยารัตนาธิเบศรเมื่อทราบว่ากองอาถมาศแตกพ่าย จึงได้เร่งเลิกทัพหนีกลับมายังกรุงศรีอยุธยาพร้อมด้วยทัพของพระยายมราช และกราบทูลรายงานการศึกว่า ศึกพม่าเหลือกำลังจึงพ่าย ส่วนกองทัพพม่าเมื่อผ่านเมืองกุยบุรีได้แล้วก็ยกทัพมายังกรุงศรีอยุธยาโดยสะดวก เรื่องราวของขุนรองปลัดชูนับได้ว่าเป็นตำนานของวีรชนผู้กล้าหาญโดยแท้ แม้ท่านจะมีกำลังเพียงน้อยนิดก็หาได้หวาดเกรงกำลังของศัตรูที่เหนือกว่าไม่ ตามพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขากล่าวว่า ท่านเป็นคนมีของ ถึงพ่ายแพ้ก็ไม่ตายแต่ถูกพม่าจับตัวไป แต่ฉบับอื่นส่วนใหญ่จะกล่าวเพียงว่าทัพของท่านแพ้ หลังจากนั้น 12 ปี ชาวเมืองวิเศษชัยชาญได้สร้างวัด 400 ขึ้น เพื่ออุทิศส่วนกุศลและเป็นอนุสรณ์แก่ขุนรองปลัดชูและกองอาถมาศทั้งหมดเมื่อปีพุทธศักราช 2314 ปัจจุบันอยู่ที่หมู่ 4 ตำบล 400 อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง และได้มีการจัดสร้างอนุสาวรีย์ขุนรองปลัดชู ขึ้นภายในบริเวณวัด 400 โดยมีพิธีเปิดอนุสาวรีย์เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2553 เรื่องของขุนรองปลัดชูและวีรชนทั้ง 400 คน นำมาสู่การสอบทานหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ข้อมูลเอกสารหลักๆที่กล่าวถึงเหตุการณ์ครั้งนี้คือ คำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม เอกสารจากหอหลวง เป็นพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาที่ชำระขึ้นจากการสอบทานข้อมูลจากฝ่ายราชวงศ์บ้านพลูหลวง กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับขุนรองปลัดชูว่า ครั้นพระอุทุมพรราชาอนุชาธิราช นิราชจากบรรพชิต ก็ช่วยกันคิดกันบ้านเมืองกับพระบรมเชษฐาที่จักต้านพม่า จึงกะเกณฑ์ขุนนางที่จักตั้งให้เป็นนายทัพที่จักต้านทานพม่า จึงเกณฑ์ให้พระยาสงครามนามชื่อปลัดชู และพระยารัตนาธิเบศร พระยาราชวังสมเสนี พระจุลา หลวงศรียศ หลวงราชพิมล ขุนศรีวนดล และทหารอันมีชื่อออกมาอาสาที่จักแทนพระเดชพระคุณ พระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิมที่ชำระในสมัยธนบุรีและรัตนโกสินทร์กล่าวว่า พระยาทานมาจึงเกณฑ์ไพร่500เข้าบรรจบกองปลัดชู แล้วให้ยกไปตั้งตำบลว่าข่าวริมทะเล ฝ่ายทัพหน้าพม่ายกขึ้นมาตีกองปลัดชูก็แตกพ่าย พระราชพงศาวดารฉบับ British Museum ชำระขึ้นในปลายรัชกาลที่ 1 ปรากฏข้อความว่า พม่ายกขึ้นมาตีทัพพระยายมราชณแก่งตุ่มแตก แล้วยกแยกไปตีกองปลัดชู ซึ่งตั้งอยู่ตำบลอ่าวขาวริมทะเล จึงแบ่งไพร่พล500ยกไปช่วยกองปลัดชู รบกันอยู่ประมาณกึ่งวัน กองปลัดชูก็แตกพ่ายมา พงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาชำระในสมัยรัชกาลที่ 4 ปรากฏความว่า ขณะนั้นขุนรองปลัดชูเป็นกรมการเมืองวิเศษชัยชาญ เข้ามารับอาสากับไพร่400 เศษ ขอไปรบกับพม่าด้วย จึงโปรดให้เป็นกองอาจสามารถกองหนึ่ง ให้ไปในกองทัพพระยารัตนาธิเบศร พงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขานี้พ้องเข้ากับตำนานของชาวบ้านวิเศษชัยชาญมากที่สุด แต่ถ้าลองมองในมุมของประวัติศาสตร์และว่ากันตามหลักฐานแล้ว เรื่องราวของขุนรองปลัดชูน่าจะต่างไปจากความรับรู้ของคนทั่วไป จากการค้นคว้าหลักฐานทางประวัติศาสตร์โดยคุณปรามินทร์เครือทอง นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมพบว่า ขุนรองปลัดชูจริงๆแล้วน่าจะไม่ใช่คนวิเศษชัยชาญอย่างที่หลายคนเชื่อกัน แต่ควรจะเป็นคนกุยบุรีที่มีศักดิ์เป็นถึงเจ้าเมืองมากกว่า เหตุที่มีการตั้งข้อสงสัยนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า เมื่อมีข่าวว่าอังวะจะยกทัพเข้าตีกรุงศรีอยุธยาถึง3ทาง คือทางมะริด ท่ากระดานและเชียงใหม่ หากขุนรองปลัดชูมีสำนึกรักบ้านเกิด ก็น่าจะรอรับศึกที่บ้านเกิดคือวิเศษชัยชาญ มากกว่าจะยกกำลังไปถึงกุยบุรี แถมพระราชพงศาวดารกรุงสยาม ฉบับ British Museum ก็ยังได้กล่าวถึงทัพที่ตั้งรับพม่าที่กุยบุรีเอาไว้ว่า ด้วยมิได้มีวิจารณ์ พระชาวยานก็พานเขลาทรงเชื่อเอาทั้งสามทาง จึงดำรัสสั่งให้พระยาพิชัยสงคราม นามชื่อปลัดชู พระจุลา หลวงศรียศ หลวงราชพิมล ขุนศรีวรคัน 5 คน คุมพล 5,000 ออกไปต้านทานข้างมริดก่อน เช่นเดียวกับฉบับพระพันรัตน์ที่บอกว่าทัพของพระยาพิชัยสงคราม นามชื่อปลัดชู ได้ไปตั้งทัพรอฝ่ายพม่าที่จะยกมาทางมริดอยู่ก่อนแล้ว ไม่ได้มาเกณฑ์ชาวบ้านวิเศษชัยชาญไปร่วมทัพของพระยารัตนาธิเบศรเหมือนอย่างที่ฉบับพระราชหัตถเลขาระบุไว้ คุณประมินทร์ได้ยกพระอัยการตำแหน่งนายทหารหัวเมือง ในกฎหมายตราสามดวงขึ้นมาอ้างอิง โดยตำรานี้ได้ระบุถึงตำแหน่งของออกพระพิชัยภักดีศรีวิสุทธิสงคราม เมืองกุยบุรีขึ้นประแดงอินปันซ้าย พูดง่ายๆก็คือ ขุนรองปลัดชูที่เรียกกันนั้น เดิมน่าจะเป็นเจ้าเมืองกุยบุรีมากกว่าที่จะเป็นผู้นำชาวบ้านวิเศษชัยชาญที่ยกทัพอาสามาไกลจากอ่างทอง และจากเจ้าเมืองกุยบุรีกลายมาเป็นขุนรองปลัดชูได้อย่างไร ตรงนี้หากพิจารณาจากผลการพ่ายศึกในสมรภูมิว่าข่าวที่กุยบุรี จะเห็นว่าแม่ทัพนายกองหลายท่านที่ต้องรับโทษและถูกจองจำอยู่ในเมืองหลวง แต่หลังจากเสร็จศึกที่กุยบุรีได้ 16 ปี ได้เกิดศึกอาแซวุ่นกี้ขึ้นในแผ่นดินพระเจ้ากรุงธนบุรี ซึ่งคราวนี้ชื่อของขุนรองปลัดชูก็กลับมาอีกครั้งในฐานะกองอาทมาตดังความปรากฏในพระราชพงศาวดารสยาม ฉบับ British Museum ว่า ณวันเสาร์แรม 13 ค่ำเดือน 3 ยกกระบัดเมืองชัยนาทมากราบทูลว่า หลวงพลขุนรองปลัดชูไปสืบข่าวราชการณเมืองกำแพงเพชร เห็นค่ายพม่าณบ้านโนนศาลา2ค่าย บ้านถลกบาทค่ายหนึ่ง หากว่าพระยาพิชัยสงครามนามชื่อปลัดชูเป็นคนเดียวกันกับขุนรองปลัดชูแห่งกองอาทมาตจริง ไม่ว่าจะสังกัดชัยนาทหรือวิเศษชัยชาญก็เท่ากับว่าปลัดชูจากตำแหน่งเจ้าเมืองกุยบุรีศักดินา 3,000 กลับมารับราชการที่กรุงธนบุรีมากินตำแหน่งรองปลัดเมืองศักดินา 300 แทน ซึ่งหากปลัดชูจะกลายเป็นคนวิเศษชัยชาญก็คงจะเกิดขึ้นในตอนนี้ ส่วนเรื่องตำนานวัด 400 คุณปรามินวิเคราะห์ว่าเป็นเรื่องเล่าท้องถิ่นว่าสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกให้กับทหารที่เสียชีวิตจากสมรภูมิว่าขาว และประวัติวัดของกรมการศาสนาที่ระบุว่าสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2314 ซึ่งอยู่ในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าตากสิน ซึ่งขุนรองปลัดชูน่าจะรับราชการตำแหน่งสุดท้ายอยู่ที่นี่ และอาจสร้างวัดนี้ขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกสมรภูมิว่าขาวก็เป็นได้ หลังจากเสร็จศึกอลองพญาแล้ว สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรก็เสด็จกลับออกไปบรรพชาดังเก่า และได้เสด็จไปประทับที่ตำหนักคำหยาดอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง เพราะคนในพื้นที่เป็นพระญาติของพระราชมารดา ผู้คนในสังกัดของพระองค์ก็คงจะมีอยู่มากในท้องถิ่นนี้ ซึ่งก็แสดงความสัมพันธ์ต่อท้องถิ่นนี้ ขณะเดียวกันอำเภอโพธิ์ทองก็ติดกับอำเภอวิเศษชัยชาญ จึงอาจจะเป็นไปได้ว่าปลัดชูเป็นพวกข้าหลวงเดิม คืออาจจะมีตำแหน่งเป็นปลัดกรมของสมเด็จพระเจ้าเอกทัตหรืออาจจะเป็นของสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร ดังนั้นในพระราชพงศาวดารจึงออกนามว่าปลัดชู จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืมบายลุงตุ้ม EP ที่ 26 ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ประวัติศาสตร์ของนักวิชาการตามหลักฐานเอกสาร หากท่านชอบเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืม อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆได้รับชมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจและก็ไม่พลาดใน EP ต่อไป สวัสดีครับ